หนึ่ง สอง สาม <laughs> สี่ก็ห้า <laughs> ดูดิมันปลิวขึ้นได้หมดแล้วจุดไคลแม็กเลยคือตัวเขาจะมีสิทธิบัตร Turbo Airflow นะเมื่อดึงลมออกมาใช่ไหมด้านในเนี่ยจะมีการจัดการนะจากหนึ่งใหญ่เนี่ยแยกออกเป็นสองแล้วก็มีการขยายขึ้นเรื่อยๆมีถึงสี่ชิ้นส่วนที่ใส่มาเพื่อกันเสียงให้เสียงแบบรบกวนเนี่ยออกมาน้อยที่สุดผมจะพาเพื่อนไป unbox พัดลมมินิแบบพกพาของ JisuLife มีสิ่งหนึ่งที่อึ้งไปเลยนะมันเป็นพัดลมที่มีสิทธิบัตรเป็นของตัวเองด้วยนะซึ่งมีชื่อว่า Air Turbo โดยตอนเห็นยอดขายครั้งแรกก็ตะลึงเหมือนกันจนมันหมดไปหลายรอบก็เลยเนี่ยเพิ่งได้มารีวิวไปแกะดูพร้อมรีวิวไปแต่ละจุดนี่คือตัวกล่องของเขาจะเป็นสีเทาตัดกับขาวแบบนี้นะเราเปิดขึ้นมา มาก็จะมีตัวพัดลมซึ่งเป็นสีดำถ้าสาวๆคนไหนนะต้องการแบบเป็นสีครีมหรือสีขาวก็สามารถสั่งตามนั้นได้เลยแล้วเพื่อนๆดูงดงามมากโอ้โหนอกจากนั้นนะก็จะมีการแถมสายรัดที่เราจะยกไว้แขวนตรงบริเวณจุดนี้แล้วก็ตัวสายชาร์จก็จะเป็นตัว ซี ทู เอ แบบนี้เลยค่อนข้างหนาเลยโดยตัวนี้เป็นตัวที่จะให้แบตมาอึดมากนะคือจะให้มาถึง สี่พัน มิลลิแอมป์เลยอยากจะบอกเฮ้ยมันเกือบจะเท่ามือถือแล้วนะแล้วเขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถใช้ได้ถึงสิบหกชั่วโมงอันนี้ก็คือสูงสุดถ้าเปิดแรงสุดก็อาจจะลดหลั่นลงมามากกว่านั้นอีกซึ่งตัวของเขานะอย่างที่ผมบอกก็คือจุดไคลแม็กเลยคือตัวเขาเนี่ยจะมีสิทธิบัตรเรื่อง Turbo Airflow นะหรือจะเรียกว่า Air Turbo ก็ได้นะโดยฝั่งนี้คือฝั่งหน้าที่หันเข้าเราในทางแบบนี้ส่วนตรงนี้คือด้านหลังที่จะดึงลมเข้ามาสังเกตดูจุดดึงลมค่อนข้างกว้างและใหญ่มากเมื่อดึงลมออกมาใช่ไหมด้านในเนี่ยจะมีการจัดการนะจากหนึ่งใหญ่เนี่ยแยกออกเป็นสองแล้วก็มีการขยายขึ้นเรื่อยๆจนเข้าที่หน้าเราอันนี้ผมอ่าน paper มาเลยนี่แบบนี้นึกออกไหมคือเข้าทางหลังคือหลังของมันนะเข้าแล้วก็มีการแยกเป็นสองแล้วก็มีการกระจายมากขึ้นซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเปิดกันเลยนี่คือเลเวลหนึ่งสิ่งแรกที่ผมอยากจะรู้เลยเนี่ยคือเลเวลหนึ่งลมมันใช้ได้ไหมแล้วก็เสียงมันดังแค่ไหนเสียงมีผลด้วยเวลาไปเปิดตามที่สาธารณะเนี่ยมันมักจะรบกวนคนนี่คือเสียงจริงของเขาเลยนะผมเคยเปิดของยี่ห้ออื่นแต่ผมไม่บอกยี่ห้อไหนเสียงมันจะดังกว่านี้ตัวนี้เรียกจัดว่าเบาและเพราะว่าในชิ้นส่วนของตัวประกอบของเขามีถึงสี่ชิ้นส่วนที่ใส่มาเพื่อกันเสียงให้เสียงแบบรบกวนเนี่ยมันออกมาน้อยที่สุดซึ่งสำหรับเลเวลหนึ่งเป็นเลเวลต่ำจะมีการหมุนของใบพัดซึ่งเป็น double สองใบพัดที่ สามพันสามร้อย รอบต่อนาทีโหลมพัดในจุดที่มองว่าจริงๆมันได้แล้วนะถ้าสมมติเราใช้แค่คนเดียวให้เพื่อนๆดูจริงๆไม่จัดว่าเบาเกินไปแรงเกินไปเพราะมันคือเลเวลหนึ่งแล้วก็เป็นการถนอมแบตให้ได้นานที่สุดด้วยลองไปเลเวลถัดไปกันจะมีเสียงเพิ่มขึ้นนิดนึงและลมเนี่ยมันโอบเต็มหน้าเลยจากที่ปกติมันควรอยู่แค่กลุ่มตรงเนี้ยแต่มันแบบเต็มเลยนึกออกปะอ่าเมื่อกี้เป่าถุงไม่ค่อยไปเปลวแล้วรอบนี้ดูเห็นไหมนี่คือเลเวลสองแล้วนะมีเลเวลสามต่อซึ่งมันสูงสุดอยู่ที่ หกพันหกร้อย รอบต่อนาทีไปเลเวลสามเสียงเพิ่มมาแต่ว่าเสียงมันไม่น่าเกลียดนะก็จะอืมดูถุง ดูดูมองว่าเลเวลสี่เนี่ยจะเหมือนค่อนข้างครอบคลุมการเปิดสองคนนั่งใกล้ๆกันเปิดให้มันโชยๆมันจะกระจายออกมาเลยนะสมมติหน้าผมตรงนี้เนี่ยดูไม่ได้เปิดตรงๆแต่มันชนแบบมีการกระจายมาบริเวณหน้าด้วยโอ้โหชื่นใจมากโอ้โหลมเย็นสบายมากต่อมานะครับอันนี้เบอร์ห้าปึ๊บ <laughs> บอกได้คำเดียวว่าแรงแล้วก็สะใจชอบมาก ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม <laughs> สี่ก็ห้า <laughs> ดูดิมันปลิวขึ้นด้านบนแล้วเออประมาณนี้ดูด้านในสวยงามมากนะโดยตัวปิดตรงนี้เนี่ยกันเสียงได้เยอะเลยนะการออกแบบใบพัดก็ด้วยดูด้านหลังการอบลมเข้านะจัดมากโดยด้านในตัวแบตจะเป็นลิเธียมไอออนนะซึ่งจะใส่แบตก้อนใหญ่ไม่สองก้อนก้อนละ สองพัน มิลลิแอมป์นะรวมเป็น สี่พัน โอ้โห สี่พัน เนี่ยแบบจุกๆเลยนะซึ่งอยากจะบอกตัวรูชาร์จอย่างที่บอกไปจะเป็น Type C สะดวกในการใช้งานมากนะและที่สำคัญยังมีมอกให้เพื่อนๆอีกด้วยตรงนี้ก็อุ่นใจไปได้เยอะอยากจะบอกว่าประทับใจมากภาพรวมตัวนี้เนี่ยน่าจะให้ยกไว้ใช้ให้ลูกเมียใช้ได้แบบสะใจแน่นอนนะออกเดินทางไหนมาไหนตัวก็กระทัดรัดผมมองกำลังดีน้ำหนักไม่หนักมากนะเหมาะสาวๆและดีไซน์เขาสวยงามด้วยถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากได้จัดผ่านตะกร้าที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยซึ่งมันหมดไวแต่ละรอบยังไงก็หากสนใจเนี่ยอย่าที่จะลังเลจับได้เลยนะ